สวัสดีครับใน คลิปนี้นะครับพี่ป๊อปจะมาพูดถึงนะครับวิธีการยืนยันตัวตนนะครับในสมาร์ทโฟน Huawei นะครับเวลาเรา เข้าใช้งานแอป Google เนาะมันจะมีปัญหาเพราะว่ามันไม่เด้ง pop-up ไปให้นะครับแล้วก็บางคนก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มันก็ไม่ให้ยืนยันด้วยนะครับมันมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับโดยใช้แอปที่ชื่อว่านะครับ Google Authenticator นะครับตัวนี้ชื่อยาวนิดนึงเนาะซึ่งมันเป็นแอปของ Google ทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดตรงแอปนี้ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาจากตัวที่เป็น แอป เอ พี เค Combo เนาะมันก็ใช้อย่างนั้นได้อยู่แล้วนะครับ หน้าตาการใช้งานนะครับ เมื่อเรา add อีเมลเข้าไปเห็นไหม นะอันนี้คือ Gmail ของพี่ที่พี่มันจะ gen รหัสนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องที่จะเอาไปเข้าเนี่ย โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ยืนยันจากเครื่องเดิมเนาะนะครับโอเคนะครับ เรามาดูวิธีการทำเนาะนะครับ นะครับ ให้เรามาตั้งค่าในคอมพิวเตอร์นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าแบบว่าไม่อยากไปซื้อเครื่อง Android แบบเครื่องเก่าเราเห็นในคอมเมนต์เขาบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ผมก็ต้องไปซื้อเครื่องเก่าสักเครื่องละห้าร้อยหกร้อยมาเก็บเอาไว้ยืนยันตัวตนหรออะไรเงี้ย ไม่จำเป็นใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Gmail ของเราเนาะแล้วก็เลือกหัวนะครับ ให้เป็น เมลที่เราต้องการจะสร้าง
ของกินของมั่วซั่วอย่างเงี้ย
เจนตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ กดเข้าไปที่
นี่คือแค่มีมาม่า
นะครับการจัดการบัญชีแบบนี้นะครับ ไปที่ นะครับ ความปลอดภัย
คิวเหรอ
นี่นะครับความปลอดภัยปุ๊บนะครับ เราก็ต้องเปิด ตรงที่เป็น
ดีพี่อูนิด้าใช่ป่ะแล้วก็
การยืนยัน
เอชดี เอ็ม ไอ
นะครับ การยืนยัน แบบสองขั้นตอนนะเราเปิดเนาะนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ให้เราเปิดตรงนี้ฮะ ในใน Gmail การตั้งค่านะครับ ให้เป็นให้เรามาเปิดตรงที่เป็น แอปตัวนี้เนาะ Authenticator ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าเปิดการใช้งานเนาะแล้วเราก็มาที่ มือถือ หัวเว่ยเครื่องเครื่องเก่าเรานะครับ แตะเข้าไปในแอปนะครับ แล้วก็แต่เมลเนี้ยมันต้องมันต้องอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะ นะครับ เรา ขอโทษนะมันสั่นนิดนึงพอดีถือกล้องเอง นะครับ เราก็เลือก เมล นะครับ เราก็อนุญาตปุ๊บนะครับ เราก็แตะบวก
เวลามีเงินอะมันทำได้ทุกอย่าง
นะครับแตะบวกข้างล่างนี้ แล้วก็
จะเป็น
กดสแกนนะครับ แล้วก็อันเนี้ยไปสแกนที่เครื่อง เห็นไหมฮะว่า Gmail ตัวนี้มันขึ้นมาแล้ว มันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับ กดถัดไปที่นี่ ที่หน้าจอคอม เนาะมันก็จะให้เราใส่รหัส เราก็มาดูที่หน้าจอว่าเฮ้ย แล้วไอ้รหัสตรงที่เป็น Gmail ก็เป็นอ่าสมมติอันนี้เป็นห้าสองห้าเจ็ดห้าสี่นะครับ เราก็ใส่ไป นะครับ เจ็ดสอง เอาไปไหนแล้วอ่ะเจ็ดแปดเจ็ดเอามันจะเปลี่ยน เราต้องพิมพ์ไวๆนะครับเพราะว่ามันมีเวลาอยู่เจ็ดแปดเจ็ดห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้า เจ็ดแปดเจ็ดห้า หนึ่งเก้า สำหรับใครที่มีหลาย Gmail ก็ต้องดูหัวเมลดีๆนะครับ นี่นะครับมันจะเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาให้นะครับพอเปิดแล้วนะครับอ่ะเรามาดูเครื่องใหม่ที่เราจะ เข้าใช้งานอ่ะนะครับเดี๋ยวพี่วโนกถือถือให้เครื่องให้ผมหน่อยพี่เดี๋ยวผมจะ เข้าใช้งานด้วย Gmail ที่เป็น Gmail สี่ของผมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเข้าไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องให้ยืนยันจากเครื่อง หัวเว่ยเดิมผมทำไม่ได้นะครับ
อันนี้ไปเรื่อง speed เอาเนี่ย
ไม่เร่งหรอก ขี้เกียจเร่ง
เดี๋ยวเขาจำอีเมล password ได้
ชอบเร่งเครื่องเหรอ อ่ะนะครับพี่ก็แพนไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวใส่ password แป๊บนึงนะครับ แพนไปที่อื่นผมใส่ password พี่อ๋อ
แทนไปที่คีย์บอร์ด
<laughs> ไม่เห็นเลยมั้ง
ไม่เห็น
อันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบคลิป ทำง่ายๆเนาะถ้าใครอยากเอาไปเผยแพร่ต่อก็ไปทำคลิปที่มันง่ายกว่านี้เอาเห็นไหมฮะว่ามันจะให้ยืนยันแบบนี้ซึ่งเราทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับให้เรากดลองวิธีอื่นนะครับไอ้ตรงลองวิธีอื่นตรงเนี้ยมันจะมีฟังก์ชันเพิ่มมาฮะว่าให้เรายืนยันตัวตนจากตัวที่เป็น นี่ฮะรับรหัสจาก Google Authenticator ตรงนี้แตะเข้าไปครับ เมื่อแตะเข้าไปปุ๊บนะครับให้เรากลับมาที่เครื่องเดิมเราเลยนะ นะครับแล้วก็มาดูว่าไอ้ Gmail ที่เราจะเข้าเนี่ยมันคือ มันคือเขาเจนอะไรมาให้หมดเวลาแล้วอันนี้เราก็ต้องรอแป๊บนึง ไอ้ตรงนี้ครับมันจะหมุนหมุนตลอดเวลาเนาะรอจน ถ้ามันพิมพ์ไม่ทันนะเราก็รอรอบใหม่เอารอรอบรอบใหม่จะเจนมาให้ใหม่แล้ว หนึ่งสี่สามเก้าเก้าหกหนึ่งสี่สามเก้าเก้าหกกด เห็นไหมฮะเรียบร้อย นะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานได้ หลายๆ Gmail เลยเนาะอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ อ่าเรามาดูว่ามันได้ไหม เนาะ มันก็เห็นไหมได้แล้วนะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ที่ Gmail ที่พี่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้ นะครับโอเคขอบคุณครับ